สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel ครับชี้เป้าซื้อบ้านครับหลังนี้ครับลงคลิปไป หกแสนห้าหมื่น บาทลดเหลือ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพื้นที่ครับ หกสิบสาม หกสิบห้า ตารางเมตรครับหน้ากว้างเจ็ด ลึกเก้าครับ เพื่อนๆลองคูณดูครับ นะหนึ่งระเบียงมีสามห้องนอนมีหนึ่งห้องรับแขกและมีหนึ่งห้องน้ำ นะครับ หลวงกิจ Channel ชี้เป้าซื้อบ้านนะครับทุก หลังที่ดูมาจากคลิป หลวงกิจ Channel บอกพี่เพนเลยบอกว่าดูมาจากกิติ คุยได้ง่ายส่งให้ฟรีอีกสองร้อยกิโลครับเสาหน้าหก นะครับเสาหน้าหกโครงสร้างเป็นไม้เต็งครับตัวเรือนเป็นไม้เนื้อแข็ง นะครับนี่คือพื้นที่ใช้สอยนี่ใหญ่มากหลังนี้ครับ หลังนี้ต้องใช้คันรถถึงสามคันรถนะครับส่งโบเดิร์นเนี่ย นะฮะ ประมาณสองคันรถสามคันรถครับไปส่งให้ลูกค้าครับ อ่า นี่ฮะด้านหลังครับหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่นะครับ ลอนคู่เกรดเอซาช้าง นะครับเสาหน้าหกนะฮะสามารถยกสูงได้ เพื่อนๆบอกเจ้าของโครงการนะครับเดี๋ยวเขาลกเขายกสูงให้จนส่วนรายละเอียดบางอย่างคุยนอกรอบนะครับฝาเนี่ยด้านในตีแนวนอนด้านนอกตีแนวตั้งนะครับ ขอพูดพูดผิดแล้วครับหลวงกิจพูดผิด ด้านนอกตีแนวนอนด้านในตีแนวตั้งครับนะสลับไปนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม เสนิ้วครึ่งแปดครับนะฮะนี่ฮะด้านหลังด้านข้างด้านข้างนะฮะ นะใครต้องการบ้านน็อคดาวน์ราคาถูกช่วงปีใหม่เนี่ยโครงการนี้เลยครับเป็นค้าไม้อยู่อำเภอบางซ้ายบางซ้ายบางซ้ายพระนครศรีอยุธยาครับอยู่ติดกับอำเภอเสนาครับถ้ามาจากสุพรรณหรือมาจากปทุมนะฮะถนนเส้นสี่เจ็ดศูนย์เลี้ยวขวาเลยถ้ามาจากปทุมครับมาออกถนนเส้น อำเภอเสนา นะถ้าผ่านโครงการร้านเพนไปทางอำเภอเสนาก็อยู่ซ้ายมือเลยครับท่านผู้ชมนะครับถ้ามาไม่ถูกขอพิกัดคุยรายละเอียดคุยไลน์กับพี่เพน นะครับนี่ฮะยอมขายถูกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เหลือ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทท่านผู้ชม นะยอมลดราคาแล้วนะฮะท่านผู้ชมพื้นที่หกสิบกว่าตารางเมตรหน้าเจ็ดคูณเก้าโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมหน้าเขียวเลยฮะเจ้าของโครงการเขาต้องการขายล้างสต็อกปีใหม่นี้ครับท่านผู้ชมคิตติก็เพิ่งมาถ่ายเสียดายจังเลยถ้ามาสักครึ่งเดือนหรือว่ามาสักหนึ่งเดือนเนี่ยเพื่อนๆได้ตัดสินใจตอนปีใหม่นะครับแต่ไม่เป็นไรครับถือว่ายังไม่ปีใหม่ครับอีกสิบวันครับปีใหม่ครับ หลวงกิจ Channel เลยชี้เป้าซื้อบ้านไปก่อนครับเอาไปเลย ห้าแสนเก้าหมื่นบาทนี่ห้องนอนนะครับห้องแต่ละห้องนะครับอย่างห้องนอนนะฮะสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะห้องนอนสามห้องเท่ากันหมดเลยครับสามห้อง สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับระเบียงด้วยสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบ นะครับนี่ประตูบานสไลด์เข้าห้องรับแขกครับห้องรับแขกห้องเดียวครับที่ใหญ่กว่าปกติครับสามเมตรคูณหกเมตรตัดห้องน้ำไปสองเมตรครับท่านผู้ชม อ่านะฮะฝ้าแปดเหลี่ยมนะฮะท่านผู้ชม นะฮะห้องรับแขกนี่ใหญ่ครับห้องนอนที่สองครับอยู่นี่ฮะ นะบานประตูปิดเปิดแล้วครับห้องนอนที่สองครับนี่ห้องนี้ครับสามเมตรสิบคูณสามเมตรนะครับฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมท่านผู้ชม หลวงกิจ Channel ชี้เป้าซื้อบ้านครับท่านผู้ชมส่งฟรีสองร้อยโลฮะ ส่วนห้องนอนที่สามอยู่ตรงนี้ครับนี่ฮะ นะห้องนอนที่สาม สามเมตรสิบคูณสามเมตรนะครับนี่ฮะเท่ากันหมดเลยครับสามห้องนอนแล้วก็หนึ่งระเบียงส่วนห้องรับแขกนี่ที่ใหญ่กว่าเพื่อนเลยครับก็คืออ่า หกเมตรคูณสามเมตรครับนี่ห้องน้ำนะฮะสองเมตรนะครับท่านผู้ชมโอเคนะฮะนี่ห้องน้ำนะฮะ โอเคครับสมาร์ทบอร์ดใช้สมาร์ทบอร์ดครับกดติดตามให้ด้วยนะครับหลวงขีด Channel ชี้เป้าซื้อบ้านร้านเป็นค้าไม้บางซ้ายอยุธยาครับหลังนี้ราคา หกแสนห้าหมื่น บาทลดเหลือ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทพื้นที่หกสิบกว่าตารางเมตรครับขายถูกมากๆครับไม่ถึงตารางเมตรละ หนึ่งหมื่น ส่วนพื้นบ้านที่เห็นนะครับเดี๋ยวจะขัดสี ลงสีให้ใหม่ครับรับรองว่าใหม่เอี่ยมอ่องแน่นอนครับวันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ